มาเราจะผมจะเล่นแบบธรรมดาธรรมดาไปก่อนนะจะไม่เล่นรีบ เล่นแบบปล่อยช็อตนะครับผม โอ้ มาดิมาดิ เฮ้ยเป็นด้าเรา stream อยู่ว่ะ ตอนนี้มันจะจบแล้วนะครับทุกคนก็ผ่านมาประมาณ4-5นะครับ ตอนนี้ผมเอาใจลุ้นแพนด้านะครับผม
น่าจะมือถือไม่ได้จับ ภาพอะค่ะ
ดูนะตอนนี้แพนด้าโดนไป 2-1 นะครับ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า <laughs> ล็อกแล้วล็อกแล้วแพนด้าสู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้เลยเลย โอเคสู้ มา อันนี้เราจะมาดูไฮไลท์คร่าวๆของแพนด้าก่อนนะครับ
เว้ย ไม่ตาย
ไม่รู้ว่าผมจะไหวหรือเปล่านะ อุ้ย เฮ้ยนี่ขนาด 2-1 นะเนี่ย เอาเรื่องจัด เอาว่ะแพนด้ายังไง ยิง
มันตึงว่ะในสองคนสองหนึ่งจะสู้ยังไงล่ะ
เขา ice wall พิวมากเลยนะเทียบจากผมแล้วคือผม ice wall ไม่เป็นเลย อ่อนให้หน่อยแล้วกันนะแพนด้า
เจ็บ
ถ้าแบบเราไปขอแบบสร้างห้องธรรมดามันคงจะดูเชยไปใช่ไหม แต่ว่าวันนี้ผมจะมาส่งดาวด้วยนะครับผม
มาตีหนึ่งเฮ้ย
โอ้ยอย่าตะโกนดิ
ขอบคุณครับเอ้ยขอบคุณ100เอ้ยขอบคุณ100ครับ
กลัวสเต็ปดุน้องได้จังอะครับทำไงดีได้เนี่ย
เรียนนี่70เลยแล้วกัน ฟอร์มเฟี้ยวเนี่ย
เกม1เกม2เราจะแบบลองเชิงเขาก่อนนะ คือประมาณว่าเราจะอ่อยให้เขาก่อนวะ
เราเรา
ผมจะไม่แบบเล่นรีบนะผมจะค่อยๆเล่นนะ
เราชอบมาใช่
ผมรู้ว่ายังไงผมก็ชนะอยู่แล้ว ต่อมเกรียนกูเต้นตึบตับตึบตับตึบตับแล้วอะอย่าเกรียนคนแล้วอะ
นั่น
โอ้โอ้ โอ้ น่ากลัวจังอะครับ มาเราจะผมจะเล่นแบบธรรมดาธรรมดาไปก่อนนะ จะไม่เล่นรีบ เล่นแบบปล่อยช็อตนะครับผม
ได้อยู่ถ้ากูก็ยังได้อยู่
นี่ขนาดกูเล่นปล่อยช็อตนะเนี่ยไม่ตั้ง ice wall นะเนี่ย
โอ้ไม่ต้องฟอร์มโอ๊กอันนี้ด้ามันให้ด้าพูดจริง
ไหนดูสภาพมัน
ด้ากลัว 70
ทำหน้าเฉยมาทำหน้าเฉย
เดินโคตรขยะเลยเมื่อกี้นะกู
แล้วผมจะอ่อนให้มันโดยการเล่น Woodpecker นะทุกคน พอดีว่าผมเป็นคนที่เล่น Woodpecker ไม่ค่อยเก่งนะ บอกเลย ยังไม่ได้ warm เลย 1 2 3
แม่
4 ice wall ก่อน 5 6 โอเค จะซ้อมอยู่ดีๆ เฮ้ย หลอยกันได้นี่หว่า นี่มันเต้นว่ะ เฮ้ย ทำไมเต้นในวงอ่ะน้อง <laughs>
มึงทำอะไรของมันวะ มึงจะเล่นไหมนี่
อ่ะรอบนี้แบบ มันเอาท่าเต้นมาวะ เอาไหนเอาไหน โหมาเปล่า
ทำอะไร ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรมึงทำอะไรโอ้ทำอะไรมึงเป็นอะไรอ่ะ
<laughs> เยอะ เยอะเยอะก่อน มาดิ ไปช็อตเต็มที่ เอายิงกว่าไม่โดนเนี่ยเหรอ
ทำอะไรเนี่ยมึงจะมาเต้นขยะใส่กูเพื่อ
อ๋อเดินได้ยิงยังไม่โดน
เดี๋ยวมึงจะเล่นฟอร์มยีรอกูได้นะ
จะบอกให้น้องของจริงเขาเล่นอย่างนี้ดู เอาอ่ะเฮ้ย
จบไหมเพื่อน <laughs> กูให้คำเดียวเลยนะขยะ
น่าจะดึงหัวเป็นแล้วนะ โอเคทุกคนนะ มาไว้ทุกคนโดฟลามิงโกจะมาแพ้ไม่ได้นะครับทุกคน
โอ้ ได้ ป่า คนดูแคปอีกเฮีย
เมื่อกี้เป็นวูดนะที่ผมยิงหัวไม่โดนอ่ะ มันจะได้ลอง
อยากรู้ว่าลูกซองมันจะมีใครคมไหมวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อู้น่ากลัวจังวะ
กูหวด
มาแล้วนี้แบบ เอาเชิงกับน้องเขาหน่อย โป้งน่านตัวกูแตกตัวกูแตก
จะได้หนึ่งกับพี่จริงๆเหรอกูมีความ
มันเป็นผู้เล่นที่อันตรายป่ะมันไม่ออมมือนะทุกคนถ้าเกิดว่าแบบมันยิงเราเจ็บอะไรเงี้ยมันจะอัดตัวไปเลยอะตอนนี้ผมไม่ได้เอา Desert มาวะแต่ว่าเราจะแบบ ลูกซองดีกว่า ตบหัวมันเลยดีกว่ามั้ง
มึงมา
เอาปุ่มหลอน ใจเย็น
ไม่ใช่อดเล่นใครอยู่อย่างไรสัตว์
มันโม้อะไรของมันอยู่วะมันพร่ำเพ้ออะไรของมันอยู่วะ
กูเกลียดไอ้วอลเฮียนี่ว่ะเดี๋ยวกูไปเอาของกูออกก่อนเฮีย
ไหนอะ
เฮ้ย ไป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  ไอ้เฮียนี่เปิดวงใส่กูไอ้สัตว์ โอ้ยืนรอกูเลยใช่หรอ มันใช่หรอ เฮ้ย
ไม่นะไม่นะ
วอชิงตันเฮ้ย เฮ้ยกูเป็นเมาส์กูเป็นเฮียอะไรเนี่ย
โอ้
อะไรเนี่ยมาทำอะไรเนี่ยเฮ้ย
อ้อง เอาวะ ป้องโอ้แม่งไม่โดนว่ะ
พันยาชิว
ผมว่ะทุกคนไอ้มันพันยาแล้วมันดมยาแล้วว่ะ
ๆมาเล่นดิ มากูขอเล่นอย่างนี้กับมึงเลยนะเพื่อนไม่ไหวแล้วนะไอ้สัส
โอ้ยมันโล่ว่ะ โล่ไม่พอยังยิงเดโล่ด้วย
ไอ้เหี้ยเนี่ยมันเล่นแต่ขยะมันเล่นแต่ยืนรอไอ้ควายเอ้ยได้ ต้องการใช่ไหมโอ้โห เอาทุกดอกนี่
เอาว่ะเฮ้ย
โอ้มึงอย่าเล่นขยะดิเหี้ยนี่กว่าตัวด้วยนะเล่นขยะเพื่ออะไรวะ
โอ้แม่งอัดตัวกูอีกแล้วมึงรีบจบเหรอเฮ้ยมึงรีบจบเหรอวะอะไรครับเนี่ย
แต่มันไม่หันยาด้วยนะโง่ดีอ่ะดูโง่ดีอ่ะโอ๊
รีบจบเหรอวะ ยังเรียกเตอถ้ามึงเอาจริงใช่ไหมฮะมึงจะอัดตัวกูจริงใช่ไหมไอ้ไม่เหมือนที่ตกลงกันไว้เลย <laughs> ก็โดนเกลียนนะ
ไอ้เชี่ยโอมาเล่นขยะไงกูต้องอัดตัวไงเบ้ เนี่ยมึงเลิกเล่นดิสัตว์แบบเนี้ย กูบอกให้มึงเลิกไงโอ๊กไอ้สัตว์มึงจะเลิกเล่นไหมเชี่ย2ปวดหลัง3เหนื่อยแล้วเจ็บนิ้ว4
โอ้ไม่ยิงหัวกูไปแล้ว
1 1กับกูตู่ไม่ไหววันนี้
เจิงตึง งัดตึงงัดตึง
มึงเล่นขยะทำไมโอ๊กถามมึงเล่นขยะทำไม
โอ้
เปิดวงขยะใส่กูเอาไม่ใช่วงกู
มาดิมาดิ
เบ้เห็ดไหม
นี่มันจะร้องว่าไงวะ เกมนี้คือเราแบบมันตามไปแล้วเราตั้ง5-2แล้วไปมันอัดตัวเราไปกี่ตัววะประมาณ2หรือ3นี่แหละจำไม่ได้วะ
ได้นี่ไม่ใช่โอไม่ได้ขยะกับกู
แต่ว่าก็ถึงไม่ทำไม่ทานะเว้ยที่แบบยิงหัวผมได้อะแต่เราเสียเปรียบเพราะว่าเรามัวแต่อ่อยให้มันนะอีกอย่างหนึ่งก็แบบผมก็ยังไม่ได้วอร์มด้วย
นี่อยากเล่นปืนนี้มากกว่านี้ กูสะโคบอะหัว 3 เม็ดอะ แตก
ไม่นะไม่นะ
มาดิโง่ไอ้เหี้ยมันไม่เอาอะกูวะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เหมือนที่คิดนะเว้ย ปืนรูดไม่เอานะ
ไม่ ตาย
มีคนเกลียนนะครับ
ไหนมันเล่นแต่ขยะนะเฮ้ย
ปวด คุณหมอมีคนเจ็บ
กูพันยาดิรออะไรอ่ะ
คุณหมอมีคนพันยาวด้วย
เออกูพันยาดิ กูพันยาดิครับรออะไรรอเหรอ พันยาดิครับเหรอ
<laughs> ยั่วให้มันร้อนก่อน
ยืนรอกูชิวๆ
ว้าว โอ้ my god
น่ารักจิ้มลิ้มสีน้องลูกกระ
วิลืมเต้นไม่ทันอ่ะ
ครับ
จริงๆไงผมต่อให้มันยิงหัวผม3นะครับแล้วก็มันอัดตัวผมไป 2 สรุปก็คือแต้มมัน 5 พอดีเว้ย
ไม่ได้ครับ เดี๋ยวไปดูก่อนเดี๋ยวกูให้กูเห็น stream เขาก่อนนะเขาพูดจริงเดี๋ยวกูให้ไปเฮีย
ตอนนี้คือแบบผมจะเล่นแบบเต็มสูตรเอ้ยเต็มสูตรนั่นแหละเออถูกต้องแต่ว่าเราจะแบบ
วันนี้กูตายถ้ากูเป็น1-1อ่ะกูตายแน่ เฮ้ยเขาจะโดนเพื่ออะไรวะมึงมา
ก็มันเหลี่ยมอ่ะมันซื้อปืนกลมาเมื่อกี้ ปืนลูดด้วยอ่ะก็มันลูดตัวผมเว้ย
ไม่มีไอวอลด้วยนะ
คือไอ้เหี้ยนี่มันยิ่งแบบไม่รู้จักความคณามือเว้ยได้เห็นปะ
กูไม่เล่นไอวอลด้วยมา
นั่นโลกูนั่นโลกู
อ๋อ ถ้ามึงโดนปืนนี้ยิงนะไอโอ๊ต เฮ้ยไอ้โง
เฮ้ยดูดิ่แม่งแบบมึงเอาอย่างนี้เลยเหรอวะเฮ้ยเกินไปเปล่า
โง่นะไอ้ควาย เจอกูเล่นขยะของจริง
มือใหม่อะอย่าไปเล่นเลย
มึงเกินใช่ไหมเดี๋ยวมันต้องเจอปืนนี้เมื่อกี้ได้รู้ซึ้งถึงการลูดตัวเว้ย
เจอกูเล่นแบบขยะของ กูตัวเขาไม่เห็นพูดอะไรถึงกูเลยคนดูเยี่ยมยอน
<laughs> ผมไม่ไหวแล้วต้องเกลียนมันแล้วเว้ย ปืนคิดมาแล้วจ้า
เฮ้ย แค่นี้มันเราเล่นขยะอยู่ด้วย มึงไม่ตายนะเย็น
อุ้ยหมวกปิว
มึงมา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 
อุ้ยเกือบล่วงเกือบล่วงไอ้เหี้ยเกือบจบเกือบจบ
มึงจะวัดปืนนี้กูใช่ไหมไอ้สัตว์
เกือบจบ <laughs> มันกดดันผมหรือเปล่าวะไม่รู้อ่ะไอ้แบบไอ้ตัวกูแบบยาจะมาถึงตรงนี้เลยเหรอฮะ
เฮ้ยมันเอาปืนขยะเล่นกู
หลอนไรด้า
ไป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 มาดิกูสวนนะกูสวนนะ อะไรเข้าหลังเพื่อ เข้าหลังเพื่อเอาเข้าหลังเพื่อโอ้ โหเหี้ยเหอะ
<laughs> เอาคืนเอาคืน มันยิงหัวไปเท่าไหร่ได้เวลาเช็คบิลละ ตามขึ้นไปอะเมื่อกี้เราเกือบวูบเว้ยเราโดนมันยิงหัวไปอะแต่ว่าโชคดีที่มันไม่ตาย
เฮ้ยเจ็บอะดัน
อุ้ย
ยิงไม่ตายด้วย
ไม่เอาไม่เอาอย่าตัวกูอย่าตัวกู ขอร้องเถอะ
เฮ้ยเห็นหัวควรอ่ะ
บอกได้บอกเพื่อนยาก บอกได้บอก
ดูไปเล่นปืนแล้วกู
บอกได้บอกครับบอกได้บอก
ไอ้เชี่ยนี่จะแพ้แล้วเหลี่ยมได้กูขอเอาเลยแล้วกันนะไอ้เชี่ยเนี่ย ได้
<laughs> ผมอัดตัวมันไป1ตัวนะครับแล้วก็มันอัดตัวผมไป2เพราะฉะนั้นผมอัดตัวมันได้ 1ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแบบเอาไปอัดเกมสุดท้ายดีกว่าจะได้เท่าเทียมกัน
แล้วเจ็บขยะใช่ไหม กูยิงกูต่อให้ด้วยกูยิงทีละเม็ดมา
มาไว้ทุกคน สัมผัสได้ถึงฮาคิความเกลียดนะแม่ง มันสู้อ่ะ โอ้ดูดิแม่งอยู่ในโลกเกินไป
กูก็เล่นได้ปืนขยะ เข้าใจปะเข้าใจไหมกูถาม
แม่งเกินไป
ฮะ
ดูสิแม่งอยู่ในโลก โอ้โดนเกลียนว่ะ
Why you always in a mood? Fucking around, not your brain, no. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna.